สวัสดีครับบ่ได้เจอกันโดนครับพี่น้อง ช่อง Jassada Sangdee สวัสดีพี่น้องอีกแล้วครับผมมื้อนี้คุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ตุล โอ้มาแบบใดเนาะมื้อนี้ มีแผนเลย
โอ้เพิ่นบอกให้ไปเอานกผมก็มาเอานกเด้อครับ
นี่ <laughs> เอาครับให้อาจารย์ตุลมาเอานกไปช่ำอีกตัวหนึ่งครับ แบ่ง พักพวกกันไปเลี้ยงครับ
ครับ
เป็นไดก็
ครับ
ไปแข่งนกอาทิตย์ที่แล้วไหม
โอ้ยม่วนอยู่ครับ
ได้ที่เท่าไหร่
ม่วน ได้ที่เจ็ดครับ
ได้ที่เจ็ดได้จักแต้มได้จักแต้ม
ครับ ได้สองแต้มครับ
บู
สองแต้ม
๊ย
เอานกไม้ไปครับผม
คนเพิ่นไปหลายอยู่เนาะไปหลายอยู่เด้เห็นอยู่ในเฟซอ่ะ
หลายหลายอยู่ครับที่ร วมยอดมัน40หรือ41คนนี่แหละครับ
กับข้าวกับน้ำครบครัน
ครับครบครับ
เอานกป่าหรือนกลูกผสมไปเล่นนั่นน่ะ
เอา ลูกผสมครับแต่ฟังมันเป็นคารมปลา
นี่ซื้อวางใด
เอาบักแต้มไปครับบักแต้ม
เอามือที่เอาไปเดี๋ยวซื้อบอกใด
ตัวนั้นรถถังครับ
โอ้
รถถังฟัง
บักแต้มบ่ติ
ตัวนั้นรถถังฟังทน
เฮ้ใส่บักแต้มเป็นไดขอเบิ่งแหน่นะบักแต้ม เป็นได หึ
เอ๊ะครับ โอ้อันนี้
อันนี้บักใดเนี่ย
นี่ครับจะแต้มผม
นี่บักแต้มบ่เนี่ย
ครับนี่จะแต้มผม ตัวนี้จะแต้มผม
เอามาแต่น้ำไผ
อันนี้เอามาจากอาจารย์น้อยครับ
น้ำพี่น้อยโอ
ครับ
้
นี่จะแต้มผม
โอ้โธ่ กระดิกปีกดิกๆจังซี่ได้บ่
ครับ
โอ้กระดิกปีกดิกๆจังซี่ได้น่ะ
ลูก ครับลูกผสม
เอาดีขนาด
กับเอาดีอยู่ครับ
เสียงเด้เป็นได
โอ้ยเสียง ว่าเสียงใหญ่เสียงบนบน เสียงใหญ่ๆออกใหญ่ๆบนบน ก็บ่เชิงใหญ่ปานใดหรอกครับ
บ่ใหญ่ปานใดว่าติ
ผู้ละคนเขาเจ้าก็ว่าเสียงใหญ่แหละแต่ผมเอิ้นกลางบนบน
เอ้ย
เสียง
บัดนี้เอาให้ถามว่าไปหลายๆจังซั่น
จั่งใดครับ
ได้ญาติกันแทงบ่นก
เขาเจ้าก็ย่างไผย่างมันครับเพราะว่า
เด้
ผู้ละคนก็ขึ้นยับห่างกันบ่ไกลปานใดดอก เพราะนกได้ยินกัน
บ่ไกลปานใดแต่ว่านกนี่สวนกันอยู่ว่าซั่นเถาะ
ครับ สวนกันอยู่ครับ
นกป่านี่ตัวใดอยู่ใกล้ก็เข้าตีตัวนั้น
เขาก่อนครับตัวใดอยู่ใกล้เขาตัวนั้นครับ
แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าคันคนนี่หลายๆนี่ ย่างเบิดแม่นบ่
ครับย่างเบิดครับ
ย่างเบิดรถนี่จอดจุดเดียวแม่นบ่อาจารย์
ครับรถจอดจุดเดียวครับผม จอดลานนะไม่จุดเดียวเลย
จักโมงนี่เนี่ยเพิ่นประกาศ หยุดอ่ะ
เขาบ่ให้เกินบ่ายโมงแต่เที่ยงครึ่งก็ออกมารวมตัวกันเบิดแล้วครับ
เอาเที่ยงเครื่องออกมาร่วมตัวกันจั
ครับมารวมตัวกัน
บฉลากได้บ่
ครับ รวมแต้มรวมนั่น
บัดนี้ค่าสมัครเด้น่ะ
250ครับ
ต่
ต่อนก
อนกต่อโต
ต่อ ครับต่อตัว
ได้อีหยังมาแน่เกาะ
ผมได้พะเนียดครับ
ได้พะเนียดบ่
ครับ
โอ้เอารูปมาเบิ่งเด้อ
พะเนียดอาจารย์หลอง
เออโอ้อาจารย์หลองเราเฮ็ดงานอยู่เด่นไทยนี้
ครับ โอ
งาน้เด่นไทยเส้นกระทุ่มแบนเนาะนี่
ครับครับ โอ้ครับ
ใกล้ๆปากทางซอยวัดท่าไม้เราบ่ได้ไปมั้ง
บ่ได้ไปครับเห็นว่าฝากพะเนียดไปกับเสี่ยวิทย์
เออทีมงานเฮาได้อีกตัว
ทีมงานผมมีอาจารย์หนูเลยแต้มหนึ่งครับ
จันหนูบ่ โอ้มันเล่นดีขนาดว่าติบอกไอ้อันนี้แหม
หนูเลย มัน ถ้าว่าถ้ามันเข้ามือนั้นก็เล่นดีอยู่ครับแต่ว่า แต้มแรกอยากงอแงไม้แรกอยากงอแงจักหน่อย
อย่างงแงะเป็นได
ขึ้นถ้าขึ้นทึบหลายมันก็บ่เอานะ เพิ่นนี่ขึ้นทึบบ่ได้ขึ้นหญ้าโล่ง
นกป่าเด้น่ะ
ๆนกป่ามันก็ถ้าต้นใดมันสูงมันก็เข้าต้นนั้นแหละครับป่านั้น
ติ
ครับ
ขึ้นได้จักเมตรสาว
ของผมโอ้ผมขึ้น10เกือบ10เมตรแต่ผมขึ้นอยู่7เมตร8เมตร ยังขี้ไล่ผม7เมตร8เมตรเลยมื้อนั้น
เด้
ครับ
ย่างจากโลมื้อนั้น
ของผมย่างอยู่ผู้เดียวอยู่แม่น3โล
3โล
วนอยู่หม้องเก่าพุ่นล่ะบ่ไปไส วนอยู่แถวนั้นล่ะ
ว่ามันไปจอบตั้งแต่ไก่นกเขาเจ้าขันดีๆวะ
ครับ ครับครับวนอยู่นั่นล่ะได้ยินเสียงตัวใดขึ้นลอยแทงกันนำหมู่นั่นล่ะ
ติ
ครับ เด้อพะเนียดจ้างหลองนี่เด้
ใส่
อ นี่เด้อนี่เด้อพะเนียดจ้างหลอง เด้อครับ
จังส่งรูปมาให้เบิ่ง
ครับเดี๋ยวถ่ายส่งรูปมาให้เบิ่งดีๆครับ
เออเดี๋ยวจิ
งามเบา เบาอยู่ครับเบา เบาถูกใจอยู่
จักโตแล้วนกอยู่บ้าน
โอ้มีตอนนี้มีอยู่8ตัว9ตัวครับ
เล่นได้จักโต
เรียนได้อยู่5ตัวครับ
โอ้
เปลี่ยนกันเรียนเรา บ่ค่อยได้มีเวลา อุ้มหรอกครับอุ้มแต่ออกแต่ยามมื้อแลงฝนตกก็บ่ได้อุ้ม
ยามแลงเอาไปออกข้างในจานตุน
เอาไปเล่นแถวบ้านอาจารย์น้อยพู้นล่ะครับไปขึ้นต้นไม้เล่นแถวพู้นล่ะครับ
ไปเรียนบ้านพี่น้อย
ครับ
ไอ้โตนั่นอยู่บ้านพี่น้อยคือว่าคักคือว่าแน่แต่ว่า
ตัวใดครับ
โต จานเมษาให้มาว่า
โอ้พอได้อยู่พอได้
พอได้ยุ่นบ่
พอโตพอโต
สิไปปนซะบ่
เอ้ยเราหวงอยู่เด้ครับตัวนั้นหวงอยู่หวงอยู่หวงหวงตัวนั้นหวง
หวงยุ่นบ่ ว่าได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้อยจักเที่ย
เสียงถูกใจเราเราหวงไว้อยู่ตัวนั้น
กับมื้อนั้นวันเกิดเพิ่นก็บ่ได้ไปโอ้วันเกิด พี่น้อย มีเก้าโตติเล่นได้อยู่ห้าว่าติ
ครับเก้าตัวเล่นได้อยู่ห้าตัวครับยืนโตตอนนี้
โอ้ยสิไปเยี่ยมค่ายจักมื้อดิ
โอ้ย
สิได้ไปจอบเบิ่งจักมื้อคันก็มีทีเด็ดเด้เนาะ มีทีเด็ด
เด็ด ที่เด็ดบ่มี
ฮะ
ที่เด็ดบ่มีดอกครับนกบ่เล่น
เอาโตที่ผมสิให้มาวิเคราะห์ดูอาจารย์ตุนโอ้ต้องเอิ้นอาจารย์เด้ครับไปแข่งได้ฮอด
อ๋อ โอ้
2แต้มเนาะได้ฮอดรางวัลมาไหม ธรรมดาที่ไหน
เอาแบบฟุกๆครับผม
เตเอาลงมาเบิ่งเอาลงมาเบิ่งตัวสิให้วิเคราะห์เบิ่งแหน่เว้ยเป็นจั่งใด ผมว่ามันนี่สะได้อยู่ดิ เดี๋ยว วิเคราะห์เบิ่งดู เป็นจังได นก
นกเสียงกลางๆบ่จ๊ะ
แม่น นกเสียงกลาง
สนับปีกงามดีอยู่ครับ แน่นเปี้ยเลย
แตกหมดงาม
งามงามครับงาม
ตัวนี้บ่เคยถ่ายลงจักเที่ยหรอก
งามอยู่ สนับแตกงามดีอยู่ครับ
นกตัวนี้
สวยคองามมีคารมหน่อยๆบ่นี่
กับ กลางๆแต่ว่ามันบ่ได้คึกเต็มที่
คาร
มันคึกเต็มที่แต่ว่า
มบางๆคารมบางๆโอ้
มันคู่แล้วเด้ คู่แล้วครับ คู่แล้วแข็งใหญ่
ครับครับ
แข็งใหญ่อยู่นกอะ
งามอยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แข้งใหญ่ดีอยู่ครับ
ร้อยกลางร้อยกลางๆล่ะใหญ่ก็บ่ใหญ่หลาย
ครับบ่ปานใด
นะครับ
ตัวใหญ่หลายหาพะเนียดใส่ยากครับ พะเนียดลูกน้อยใส่นกตัวใหญ่พวกมันบ่คือ
เบ้ย
นกมันแน่น
เป็นอาจารย์ได้แล้วเป็นแข่งได้ที่สองเนาะได้สองแต้มหมดเนาะ
สองแก้มเอาแบบ
บ่ธรรมดาเว้ยเนี่ยครับ
เอาลูกฟุกเน็บเอวไปพร้อมครับ
บ่แม่นเอา นกไปตะบ้านบ่
ไว้ ตะเกียดยามมุมพร้อมเด้
นี่ตรวจ บ่แม่นเอานกไปตะบ้านแล้วไป
ไว้
เสียบใส่พะเนียดเอาไว้ดิ
เอาสาวลงถ่ายคลิปไปเบิ่งพร้อมแล้วครับ
เด้ เด้ นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวแบ่งๆกันให้อาจารย์ตุล
งามอยู่งามอยู่ งามอยู่ครับ
เอาไปช่ำครับผมเป็นอาจารย์แล้วครับที่นี่
เนี่ยเอาไปค้ำไว้
ไปช่ำไว้เนี่ยมันไปเล่นน้ำกันที่เก่า
พอดี เดือนหกเดือนหกพอดีแหละครับนี่
ประมาณ ครับประมาณนั่นแหละ
เดือนหกเดือนเจ็ดพอดีนกขึ้น
ประมาณ แมน ประมาณ
ว่ากำลังปรุงกำลังขึ้น
แมน
เดือนหกพอดี
นกมันกำลังได้นั่นละ
ฝน ฝนไหม
เอาไปเบิดแล้วครับเนี่ยให้ไป ว่านี่น้องชายก็มาเอาไปสามครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับ
เออบ่ไปหยังครับเอาไปช่ำเบิ่ง
เดี๋ยวหอยไปก่อนครับผม
ได้ซ้อมจังเที่ยบ่นก
อาศัยอุ่นแต่ยังมือแดงครับ
ข้าวเดียวนึงเด้มันคำไว้เด้
ครับ แดงหนึ่งก็ได้ต้องเจอกันบ่ขี้คร้านยับก็ได้อยู่สองตั้ง
เด้
ลังใดคันขี้คร้านนี่ก็ ตั้งเดียวคำค่าตา
บัดนี้ จากนั้นจากตะพุ่นจะเข้าไป บ่ว่างเลยบ่เฮ็ดงานอย่างเดียวเลยบ่
บ่ค่อยได้ออกเลย
หรือหยุดอยู่
หยุดอยู่บ่ได้ออกไส เพราะว่าผมไป
มันก็บ่ได้ออกนำเนาะพี่หน่อยก็ไปตีไก่ชนไก่นำเนาะ
ครับ ครับเขาเจ้าออกตีไก่กัน
บ่ค่อยมีเวลาว่างเดี๋ยวโอกาสดีๆจักหน่อย
ว่ามื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกผมสิลองพะเนียดใหม่อยู่มื้อนี้
เอางามบ่พอเนียดไหม
งามงามงามครับงามเบาเบาเวินๆเลย
ติ เบ้
แซมก็ง่ายพร้อม
ย ติ
แซมบ่เปลียงใบแก้วพร้อมสี่ก้านห้าก้านเต็มแล้วครับ
มันหนักจักขีดพะเนียดอาจารย์ลองบ่มันหนัก
3 ขีด 4 ขีดนึงบ่
ติ
บ่พอครึ่งโลดอก
ติ
ครับเบากว่าลูกเก่าที่ผมใช้อยู่หั่น ว่าลูกเก่าผมขึ้นประมาณ5ท่อนเนี่ยเริ่มสิแอ่นแล้วเด้
เด้
ลูกนี้ขึ้น5ท่อนยังแก่นขี้เหร่อยู่
เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งหมู่เอามาไว้ให้บ่ทันได้มีเจ้าของอยู่
ครับ อ๋อครับครับ
เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งพะเนียดลูกหนึ่ง
ครับผม
นี่แหละพะเนียดตัวสิให้เบิ่งเป็นได
งามนะครับ ป่นเลย
ฮะ
<laughs> ป่นเลย
ป่นอีกแล้ว
สองข้างป่นเลยครับ
สองทางครับ ไม้อันนี้แหมแต่ว่ามันบ่มันแก่นมันแหม
งาม โอ้
ไม้มงคลแหม
เบาอยู่ครับเบาเบา
เบาบ่
เบา
อาจารย์เพชร
เบาเวินๆเลย
อาจารย์เพชร
โอ้จันเพชร
แม่นทีมงานนี่ล่ะ
งามงามอยู่บ่สั่นบ่ยาวพอดีเลยจาน
ฮะ
พอดีเลย
ขึ้นป่าพอดีแหละ
ครับพอดีครับ
ขึ้นป่าขึ้นหยังพอดีแหละมันแข็ง
พอดี
แข็งเป๊กเลยอาจารย์เพชรจะแข็ง พะเนียด
ผมมักอยู่ได้แข็งคันฟาดแข็ง
อัน แม่น แข็งน้ำลวดแข็งน้ำมันน่ะอันนี้ประมาณเมตรเท่าใดวะ เมตร50บ่
เม็ด เป็นเม็ด
เอา
เม็ดเดียวนึงบ่ครับ
จักบาทเด้อผมว่าเมตร50ดิ
มันเป็นเม็ด เม็ด10
เมตร10บ่
ครับเม็ด
นึกว่าเมตร5เมตร10เมตร 10ตุ้มเด้
10 ตู้นี้ประมาณ
22บ่
23
23สูงเด้ ฮอด28บ่
สูงนี่อยู่ประมาณเท่าใดจาน30
30แม่นบ่สวยอยู่เด้เนาะ
งามนี่แหละครับนกหางบ่หัก นกหางบ่หักนี่
บ่ทันมีเจ้าของ
ว้ายบ่อันนี้เจ้าของผมกับป่นต่อเลยล่ะครับนี่
<laughs> ไอ้ป่นจังได๋
งามแล้ว
เพิ่นเอามาฝากไว้มันเป็นไม้มงคล
งามอยู่งามอยู่
นี่มันเป็นไม้มงคล
อันนี้ก็เพิ่นแบ่งลูกซะได้ครับนี่
ฮะ20
อ๋อ โอ้ยแพะ
หนักหนักบ่
บ่ทันหนักเบา
แพงบ่
บ่จำแพงเนาะนี่
บ่ทันแพงเด้เนาะมันเพราะมัน
บ่แพงบ่แพง
เพราะว่าจับเบิ่งแล้ว
งามอยู่ งามอยู่งามอยู่ งามฝีมืองามอยู่นี่
แม่น
ทำนี่แล้วกำลังดี
สองทางเด้เอาไว้เล่น
ครับสองทางครับนี่กำลังดี
ป่าได้สบายเด้
สบายเลย
เห็นบ่แกะอก
เพิ่นแกะอกงามแกะอกงามงามจ้ะ
เบิ่งอกดู แกะอก
งามงาม
นี่ครับอกพี่น้อง
แกะงามบ่ต้องย้านนกมือเลย
สวยอยู่
สวยสวยสวย
ค้อนไม้แกงค้อนไม้แก่
ไม่แก่แต่บ่แม่นเคียพัน
บ่แม่นเชียพันธุ์
โอ้ยส่ำนี้ก็เอาแล้ว นกคันว่าสิเหยียบจั่งใดก็เหยียบ
แม่นบ่
แม่น
เออเนาะ เพิ่นก็สิเหยียบจังไดก็เหยียบ
แม่น
เฉลยได้มาแต่ป่าสูงเป็นไดคารมไหม
มันคารมบาง
คารมบางๆว่าติ
ครับมีหนุนมีขัด
อืม
แต่เสียงมันแปลกๆเลยเอาไว้
อืม เต เอาไว้อยู่ตัวหนึง
เวลาคันโยนนี่เสียงน้อยๆดอกครับน้อยปี๊ดเลยแต่บัดยามเงียบนี่เสียงกลางๆกลางขึ้นบนๆ
เต อืม อื ม
เงียบม่วนดี
แน่นอนแล้วว่ะ
เอาลงมามันมีบัวแต้มอยู่สองเข่ง
เต
ผมเลยเอาไว้
เอาไว้เลยว่าติ
ครับเอาไว้เลยตัวนั้น แล้วสลับมันใหญ่ๆ
อืม สวยอยู่อันเนี้ย
สวยๆครับสวย
หมู่มาฝากไว้ บ่ทันได้ เอามาฝากไว้บ่ทันได้มีเจ้าของ ประตูเด้อ
สวย นี่ตัวดอกใส่หมูพอดีเลยจ้ะ
แม่นเฮ็ดตัวหลอกใส่แต่ว่ามักตั้งตุ่มล่ะตุ่มเฮ็ดได้สวยขนาดว่าตุ่มงาม
ตุ่มงาม ตุ่มงามดีครับตรงนี้
ตุ่มทรงดอกบัว
ช่วงบัวตุ่มงามดี
อืมทรงบัวตูมไปทรงบัวตูมบ่มันทรงบัวแหลมปานใดครับ
บัวตุ่ม
เมตร เมตร10
เมตรสิบ
เมตร10ครับ อกนี่เป็นอกอัน ไม้มงคลครับแต่ว่าขันบ่ฮอดแก่นมัน
อืม
เป็นไม้มงคลแต่บ่ฮอดแก่นมันจอมก็ ไม้มงคลคือกันมองนี่ทักครับผมทักแล้วสุดล่างเนี่ยทัก
ไม่มงคลคือกัน เพิ่นทักเก็บให้เบิด
สุด แมนอันนี้ทักเก็บครับ
นะครับ
ทักเก็บทักเก็บขอบราง
โอ้ย
ใส่กระปุกอาหารใส่กระปุกน้ำให้น้ำ
อย่าเฝ้ามีเจ้าของนะ
เอาไว้นี่ละข้างคาผู้ใดสนใจก็ มาสอบถามได้ครับผม เม่นมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวฉีด ส่งเบอร์ให้เด้อครับ <laughs> จานตุ้นตบกระเป๋าละ
ตกกระเป๋าเลยเด้ครับ
<laughs> เออ เอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจัง รอเบิ่งอีกที่หนึ่ง
งามงาม
นั่งคุยกับอาจารย์ตุ้นจักแป๊บหนึ่งครับ ไปครับที่นี่พี่น้อง
ไปแล้วครับ
เป็น ไปบ้านพี่น้อยต่อบ่
ครับ เข้าบ้านจันน้อย เผลอๆก็สิฝากบารมีจันน้อยล่ะตัวนี้ไปไว้หั่นก่อน
ฝากไว้ก่อนบ่ติ
ครับเคลียร์พื้นที่แล้วเคลียร์พื้นที่แล้วค่อยเอากลับหัว
อุ้ย เต้เอาฝากแล้วไว้ก่อนก็ได้ เออฝากคุ้มอีก
นี่แน่
เอาฝากเข้ามาตัวนี้เอาไปเฮ็ดงานนำบ่
บ่ครับเพิ่งขึ้นไปเอามาอยู่ห้อง
โอ้
ว่าก็ไปเอามา
คิดว่าสิเอามาคุ้มบ่วันดอก
ครับ
ไปเอาไปช่ำเบิ่ง แบ่งๆกัน เดี๋ยวได้ มีนกอ่างจักตัวบ่อยู่ห้อง
โอ้ยมีบักเตรียมนะอ่างสองคำ
เต้
แต้มผมแหน่อ่างสองคำ มันก็บ่ผิดหวังเด้
<laughs>
ไปงานแข่งน้ำมวยไปดอดได้สองแต้มอยู่
นี่คือคุยแต่ว่า ได้เป็นอาจารย์เราคุยขนาดนี้เลย
<laughs>
เออ
เขาว่าไปแบบฟุกๆ
เด้
เอาลูกฟุกเน็บไปเต็มหัวส่งเลย
แต่ว่าบ่ได้เอาใส่อันนี้ไปแม่นบ่เนี่ย
ครับ
บ่ได้เอาใส่ไปแม่นบ่
บ่ได้ใส่ไปครับผ่ม
นี เรียกว่ามันใส่ไป
ไม่
เอาครับ
ใส่ไปก็เสียเชิงหมดแล้ว
นี่ครับวิธีนี่ครับวิธีมันถือว่าใส่ได้เลยครับ
ลอยครับ คุ้มค่าไว้
คลุมผ้าไว้ กันตกใจ ไปคำคุณคำคุณ
ไปครับ กลับแล้วครับยันั
คร บครับไป
ไปอยู่น้ำกัน
เจอกันไหมเฮา ครับ
เกือบสายห้า
เจ้าสายหาวะติ
สายห้า เตรียมชื่อไว้แล้วเด้อจัน
เต้
เตรียมชื่อสายหาแล้วเด้อนี่
แต่ว่านกตัวนี้ไอ้ว่าจำได้ว่าไอ้ต่อได้อยู่หลังบ้าน
แต่นกแขกนี่ขึ้นไว้อยู่
ขึ้นไว้อยู่พอใช้ได้แต่อยู่
ได้ตัวหนึงไปทาง หลังไปที่ว่าที่ไปโป้ยทางเงินไว้เห็นไหม
ครับ
ผมได้ตัวหนึงให้หมู่อยู่ห้องไว้มันก็ว่าขึ้น
ไป
นั่นเดี๋ยว
ครับ
กลับแล้วครับอาจารย์
ไปเดี๋ยวเจอกันไหมครับเฮา นี่นะครับพี่น้องแบ่งกันไปเลี้ยงครับผม คลิปนี้ก็ ขอไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องไว้เจอกันไหมในคลิปหน้าครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับ เมื่อคืนนี้มาเอาไป3น้องมื้อนี้เอาไปอีกหนึ่งครับแบ่งๆกันไปเลี้ยงครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ